นึกภาพนักวิจัยที่เอา ลูกสิงโตหรือลูกกอริลลามาเลี้ยง พอมันโตขึ้นเรารู้ว่ามันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงเราต้องเอาไปปล่อยให้เขาไปอยู่ในป่านั้น ภาพสุดท้ายที่ติดตามผมตลอดคือ สัตว์ตัวนั้นหันหน้ากลับมา
สายน้ำสะท้อนท้องฟ้าได้บางส่วน แสงอาทิตย์ตกกระทบผืนน้ำ แตกเพลงเพลงตลอดเวลา ซึ่งปลาชอบให้บาดตัว
ในส่วนของความสำคัญ ของความจริงและจินตนาการนะฮะ ผมเชื่อมโยงไปถึงรายละเอียด แบบ กล้องมาโครเลยนะฮะ แล้วก็เชื่อมโยงไปกับ สิ่งที่พบเจอหรือสิ่งที่อยู่รายรอบฮะ พอพูดถึงความจริงและจินตนาการนี่มันเหมือนกับ มัน ยากประมาณหนึ่งฮะผมก็เลยเชื่อมโยงไปถึงรายละเอียดกับ สิ่งแวดล้อม ส่วนตรงที่จะขยายความนี่คือ การเรียงร้อยมันมากกว่า เรียงร้อยมันเป็นภาษาแล้วก็เป็นพล็อตเรื่องหนึ่งไม่ว่าจะเป็นบทกวีบทหนึ่งเรื่องสั้นบทหนึ่ง
สัตว์กลางคืนที่มีสมองเล็กเท่าเมล็ดถั่วเขียว พึ่งพาแสงแดด ช่วยย่อยอาหารเพียงเล็กน้อย มันเลียนแบบความคิดของตัวเองไม่เก่งเท่าไหร่ แล้วใครจะไปรู้ เมื่อไม่มีใครอ่านความคิดมันได้
ในการทำงานนี้ค่อนข้าง มีความหมกมุ่นแบบผิดปกติหน่อยฮะ ที่จริง มันก็ไม่ค่อยมีอะไรจะปกติสักเท่าไหร่อยู่แล้ว ผมว่ามันมีบางอย่างที่หลายอย่างด้วยซ้ำ ที่เราอยากระเบิดหรือปลดปล่อยมันออกมาในแบบที่เราก็ไม่มีร่องเสียงของเรา มีท่วงทำนองมีองค์ประกอบหลายๆอย่างฮะ ในการเป็น หนังสือที่เป็นเฉพาะในแบบของเราอะฮะ พอเราโฟกัสกับงานแล้วหมกมุ่นกับมันนะฮะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์คนรอบข้างอื่นอะผมว่า เรากลายเป็นคนที่ ไม่ take care ใครหรือแบบ ทำให้ความสัมพันธ์มัน <laughs> มีระยะห่างอีกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ นี่เราเหมือนเราเปิดเรากำลังเขียนอะไรด้วยกันอะแล้วเรามาเปิดพจนานุกรมสมมุตินะ หาคำว่า หลงรักรักหรือว่าแบบลมหายใจหรือว่าหมกมุ่นดีเพราะเราหาคำคำเดียวที่จะบอกมันไม่ได้ แต่คำว่าแต่งงานก็ดู work โรแมนติกนะ แต่มันก็มีหย่าร้างแยกทางกันเราก็ต้องมาเสียเวลาแล้วก็มา reset มันใหม่ถ้าเราจะขึ้นเล่มใหม่ มีจุดหนึ่งช่วงหนึ่งในการเขียนนะฮะ ในความที่เราหมกมุ่นกับมันมากใช้เวลากับมันมากอะฮะ ช่วงหนึ่งมันเหมือนกับ เข้าใจว่า มันค่อนข้างหลุดไปหน่อยนะ จะใช้คำว่าหลุดโลกหรือ ผมชอบใช้ว่าอาการทางประสาทนะ ผมแค่จะบอกว่า คำบางคำที่เราใช้อะบางครั้งเราแปลกหน้ากับการสะกดคำคำนั้นเลยอย่างเช่นคำว่าอยู่ มันเป็นออ่างยอยักษ์สระอูไม้เอกแค่นั้นเองแต่ ในความหมกมุ่นในการทำงานของผมอะ พอผมไปเขียนเรื่องผู้ผีมันเป็นคำที่อยู่ที่ แปลกหน้าไปเลยฮะ ผมถึงกับรู้สึกว่า คำว่าอยู่นี้สะกดยังไง กันนะ <laughs> นิ้วผมยังค้างอยู่บนคีย์บอร์ดอยู่เลยฮะ เพราะ มันเป็นเล่มผี มันเป็นการสูญเสียมันเป็นการแยกกันอยู่คนละมิติกันแล้ว คำว่าอยู่ที่มันอยู่ ในภาวะการสูญเสียเนี่ย การจากลาเนี่ย เป็นคำที่แปลกหน้าสุดๆในแบบที่ ภาพมันลอยมาแล้วแต่ผมไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันสะกดอย่างนี้จริงๆเหรอต้องไปเปิดพจนานุกรมดูฮะ จน มันสะกดอย่างนี้จริงๆอะ ถ้าผมทำถนนผมไม่ได้อยากทำทางให้มันเรียบอะสำหรับ คนที่จะอ่านอะ มันเป็นพื้นผิวถนนที่ ไม่เชิงเป็นหลุมเป็นบ่อหรอก มันน่าจะมีใครทำอะไรตกไว้เยอะ มี ใครทำอะไรนี่หมายถึงข้อมูลที่ผมเก็บมา เอามาประกอบกัน โดยเฉพาะงานชุดหลังๆอะเรื่องสั้นนะฮะ ผมจับสุนทรียะของการพาออกทะเลไปก่อน คนอ่านคงจะ ไม่ happy สักเท่าไหร่นะ สมมติผมเดินอยู่ พาใครสักคนคนอ่านเดินอยู่ชายหาด ผิวทรายก็เม็ดทรายก็นุ่มมากชายหาดนั้นนะ ค่อนข้างสะอาดเรียบเลยล่ะ แล้วผมก็พาออกทะเลไป ในความหมายหนึ่งคือออกทะเลจริงๆนะอีกความหมายหนึ่งก็เป็นสำนวนนะ พาออกทะเลไปก่อนเพื่ออะไรเพื่อให้เห็นว่าคลื่นที่เราพาออกนอกทะเลอ่ะ มันทำให้ ถ้าคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะผมว่าเมาคลื่นเลยนะที่เราบอกว่าเมาเรือหรือเมารถอ่ะ เมาคลื่นแล้วก็อ้วกตรงบนเรือนั่นเลยตรงกาบเรือเลยอ้วกอ้วกเพื่ออะไรเพื่อเห็นจุดนั้นมันไม่ได้ นุ่มหรือสวยงามเหมือนที่เราเดินอยู่ริมชายหาดหลังจากนั้นถ้าโอเคถ้าแข็งแรงพอท้องไส้รับไหว พอกลับมาบนคลื่นก็ยังเดินบนคลื่นแบบ ต่อได้แต่ถ้าบางคนไม่ไหวท้องไส้ปั่นป่วนก็จะกลับมาเดินริมชายหาดด้วยกันอีกครั้งหนึ่งด้วยอาการแบบเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนคุณอุเทน ผมจับ สุนทรียะตรงนี้ได้ครับ ในฐานะผู้เขียนนะ แต่ฐานะผู้อ่านผมรู้แล้วล่ะอย่างที่ผมบอกไปตะกี้ว่า เมามึนแน่ <laughs> ที่จะกลับมาเดินริมชายหาดแบบสวีทกันอยู่ได้อีกอะ เพราะว่ามันค่อนข้างเป็น จะบอกว่าเป็นโครงสร้างอะไรที่มันดูแบบ โอ้ยโอ้ยถ้าเราทำหนังนี่มันเหมือนกับ มันเป็นหนังที่ไม่ใช่หนังตลาดสักเท่าไหร่อะแต่มันก็ไม่ได้อินดี้ขนาดนั้นนะ คือผมมีส่วนภาคของคนเป็น painter ด้วยอะ โดยเฉพาะการทำงาน paint เนี่ย ตอนนักศึกษาตอนเรียนอะ ก็คณะอาจารย์ที่มาตรวจงานส่งงานเขาก็จะเน้นว่าให้เราพูด หรืออธิบายงานให้รู้เรื่อง แต่ตอนเราออกมาแล้วเราทำงานแบบให้มันเป็นอาชีพเป็น artist อะ เราไม่จำเป็นต้องพูดให้มันรู้เรื่องหรืออะไรมาก ยิ่งพูดมากยิ่งบอกมาก ผู้ชมก็ยิ่งรู้น้อยลง ในสิ่งที่ผู้ชมรู้สึกอยู่แล้วนะตอนเขามาเห็นงาน แล้วถ้าเรามาอธิบายงานแบบที่เราเรียนมา <laughs> มันให้เขาเข้าใจไปอะ ผมว่ามันขาดไปเลยนะจุดที่ ผู้ชมกับเรากับอะไรอะอย่างที่บอกว่ายิ่งบอกมากยิ่งพูดมากผู้ชมก็จะรู้น้อยลงไปอีก ก็น่าจะถูกเบือนหน้าหนีอยู่แล้วจากเดิมที่เบือนหน้าหนีสัก45องศา ต่อไปคงเบือนหน้าหนีแบบโอเค <laughs> ฉันหันหลังให้กับงานคุณละพร้อมกับจะเดินจากไปแล้วโอเคผมว่า ก็โอเคนะ สัดส่วนที่ผมให้ที่เป็นส่วนของ ความเป็น abstract ในงานเขียน มันไม่ได้ให้ทั้งหนักทั้งเล่มนะ แต่คุณอาจจะไปสะดุด ก้อนหินหรือไปเจอสิ่งที่ผมบอกว่ามันวางหล่นอยู่อะของใครก็ไม่รู้ของสตีเฟนฮอว์กินก็ไม่รู้เอามันวางหล่นอยู่อะ ตรงนั้นอะ ทำให้คุณรู้สึกว่าโอ้ยมันคืออะไรวะเนี่ย เหมือนถ้าเราดูหนัง ของเควนตินรู้เลยจนผมโยงไปถึงว่าบรรณาธิการเล่มของผมรู้เลยว่าเขาใช้ว่าอุเทนวิธี อุเทน มันก็แทบไม่ต่างกันกับว่าหนังของเควนติน หนังของโนแลน ผมว่าก็ดีนะสั้นมากแล้วก็ ดีเลย โครงสร้างนี้มันอยู่ในเล่มนี้ที่ผมเจอนะ ส่วนเล่มอื่นธีมถ้าเป็นเรื่องผีผมก็จะเจออีกสุนทรียะอีกแบบหนึ่ง มันต่างกันนะโดยตัวธีมของเล่มนี้ ธีมมันเป็นเรื่องหายนะต่างๆที่เอามารวมกันนะฮะแต่หน้าปกนี้มันจะสะกดผิดนะฮะมันเป็นหายนะสุดๆเลย ปฏิทัศน์นี่มันต้องมีนอหนูอีกตัวหนึ่งกลัน กึ่งตั้งใจกึ่งพลาดจริงๆ <laughs> แล้วมันก็โอเคมันหายนะชัดๆที่ พิมพ์ชื่อปกผิด สำหรับผมนะ มันเป็นภาพที่อยากลุกขึ้นยืนแล้วก็ตบมือแบบนี้แหละ คุณไม่ต้องมา ประนีประนอมกับผู้เขียนหรอก อย่างที่บอกมันเป็นภาพที่สวยงามนะแค่นึกภาพดูดิครับแค่นึกภาพว่าโหย เพื่อนก็แนะนำอยู่แล้วว่ามันอ่านยากหน่อยนะหนังสืออุเทน แล้วก็โอ้ยไม่ผิดหวังไว้คือแบบมันเคลื่องออกนอกหน้าต่างได้เลยอ่ะนี่แหละ แล้วมันเคลื่องออกนอกหน้าต่างแล้วเป็นไงรู้ไหมฮะที่ผมกลับมาเขียนก็คือ การที่หนังสือมันกางออกไปมันกลายเป็นมันได้รับการปลดปล่อยเช่นเดียวกับผมมันก็กลายเป็นนก กางปีกบินออกไปทางนอกหน้าต่างมันก็ได้บทกวีอีกบทหนึ่งที่จากเรื่องสั้น black comedy เนี้ย แล้วมันก็แยกไปอยู่ในส่วนของลูกของงานกวีนิพนธ์ ที่มันโอเคมันเติมจินตนาการตรงนี้แล้ว งานกวีนิพนธ์นะมันปล่อยพื้นที่ว่างให้ผู้อ่าน ตามจินตนาการอะไรได้เยอะ แล้วก็ มันก็ดูจะโรแมนติกประมาณหนึ่งนะในความเจ็บปวดของเราที่หนังสือของเราถูกเขวี้ยงทิ้งนะ คงจะเป็นเล่มที่สปอตไลท์มันส่องมาเสมอแล้วครับอย่างเช่น เล่มฤดูมรสุมบนสรวงสวรรค์นะฮะ ตอนนี้อยู่ที่สำนักพิมพ์แล้วก็ขึ้นลาไปหมดแล้วครับ มันผ่านช่วงน้ำท่วมกรุงเทพตอนนั้นมา <laughs> มันเป็นฉบับทำมือ แล้วผมก็ส่งทำมือนี้ไปเสนอสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์ก็ปฏิเสธ แล้วผมก็เลยส่งทำมือนี้ไป เข้าแข่งขันกับประกวดซีไรต์แล้วมันก็เข้าเล่ม7หรือ8เล่มสุดท้ายอะ สำนักพิมพ์ก็ย้อนกลับมาตอบรับแล้วก็พิมพ์มัน นี่มันรู้สึก เจ็บจี๊ดเหมือนกันนะแต่อีกในหนึ่งมันนี่เนี่ยจังหวะชีวิตผมมันจะมี black ความเป็น black comedy อะไรอย่างเงี้ยเยอะเหมือนที่ผมบอกพอสปอตไลท์มันส่องทุกคนก็ไปมุง
นก แมลง ดอกไม้ ใบหญ้า ปะทะสังสรรค์เช้า เวลาถูกจับไปเป็นตัวประกันของการแปรรูป
อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้การก่ออาชญากรรมกับประสบการณ์ แต่ใช่ส่วนใหญ่ของผมจะ อิงกับธรรมชาติ เพราะขนาดเดียวกันที่ผมเคร่งเครียดแล้วก็หมกมุ่นกับงาน ผมก็ใช้วิธีธรรมชาติเยียวยาในแบบ ปลีกวิเวก ที่ไปกางเต็นท์ในป่าพอธรรมชาติมันบำบัดนะฮะ คำบางคำ มันไม่ต้องอิงอยู่กับบริบท ไม่ต้องอิงอยู่กับพล็อต ไม่ต้องอิงอยู่กับพล็อตหายนะหรือพล็อตเรื่องผี หรือพล็อตเรื่อง อะไรก็ตามที่ผมตั้งธีมในเรื่องสั้นนะ ตรงนี้ส่วนใหญ่ใช้ การปฏิสัมพันธ์ ประสบการณ์กับธรรมชาติในตัวผมตรงนี้ผ่านงานกวีนิพนธ์มากกว่าจะเป็นเรื่องสั้น
ผีเสื้อขี้ริ้วขี้เหร่ พับปีกเก็บไว้ในกรวยกุหลาบ ไต่ลงไปใต้ถ้วยดอก เหมือนแมลงเม่าสลัดปีก แล้วเอกเขนกตรงเปลหนามโค้งรับสัดส่วน จดบันทึก กลีบดอก โรยร่วงชั่วโมงละกลีบ
อันนี้น่าจะชัดเจน7คะแนนเต็ม10ในการที่จะบอกว่าเป็นอย่างนั้นเหมือนที่เราเหมือนคำถามอะ ร่วมกับ curator คนหนึ่งอะไปทำเป็นงานศิลปะชิ้นงานนำเสนอ ออกมาในรูปแบบของ ไม้บรรทัด3มิตินะฮะ ถ้าเราขยับมันนิดนึง จากรูปไดโนเสาร์ ก็จะกลายเป็นอักษรตัว A ตัว B ตัว C curator คนนี้เขาก็โอเคมีทุนที่จะทำมัน ให้ออกมาเป็น letterpress อันใหญ่เลยแต่เราไม่ใช่ว่าจะไปขยับชิ้นงานนะ เราแค่ขยับการก้าวเดินของเรา มันเป็นประโยคที่สามารถอ่านกลับหน้ากลับหลังได้ประโยคนั้นเป็นเรื่องเวลา ถ้าคุณเดินมาข้างหน้าหน่อยคุณจะได้อ่านประโยคหนึ่งที่พูดถึงอนาคต ประมาณนั้นนะ แล้วถ้าคุณเดินถอยหลังมาหน่อย คุณจะ ประโยคเดียวกันนะมันจะกลายเป็นการพูดถึงอดีต มันเป็นที่มาของการอ่านกลับหน้ากลับหลังได้ แต่ประโยคเดียวไม่คิดว่า ในท้ายที่สุดมันจะกลายมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งแค่ประโยคเดียวก็ ประสาทอยู่แล้วนะผมก็คิดอยู่แล้วนะว่าถ้าเป็นเล่มนี่ เราไม่น่าจะรอดชีวิตกลับมาจากอาการประสาทนะ แต่ทางบรรณาธิการเขาไม่คิดหรอกเขาจะรู้สึกว่าเอาละเขากำลังจะได้งานชิ้นที่ น่าตื่นเต้นสำหรับเขาอะตอนนั้นผมดูจะตื่น เต้นเวลาเราไปไหนขี่รถไปไหนบิลบอร์ด <laughs> ป้ายโฆษณาหรืออะไรก็ตาม คำตัวเบิ่มคำตัวใหญ่อะ เราจะ พลาดไม่ได้ ว่า คำโฆษณาคำนั้นนะ อ่านกลับหลังได้ไหม มัน มันก็ไม่ได้หลอนเราขนาดนั้นนะฮะ แต่มันโฟกัสกับมันจริงๆอะ มีความสุขไหมผมนิยามความสุขไม่ได้ แต่ผมคิดว่างานมีความสุข การที่งานมีความสุขแสดงว่า งานเป็นสิ่งมีชีวิตมีชีวิตในตัวมันเอง โอเคพอมันมีชีวิตแล้ว ความสุขความทรมาน ความอะไรหลายๆอย่างในความรู้สึกในงานชิ้นนั้นน่ะที่มีชีวิตแล้ว พร้อมจะโอบมันไว้อยู่แล้ว ด้วย ถ้อยคำจาก มิติของด้านหน้า มันจะเป็นยังไงนะ ถ้าเราหมุนมันได้เหมือน การหมุนตัวของโลก ไม่ น่าจะเป็นดาวฤกษ์มากกว่าเพราะ ดาวฤกษ์หมุนรอบตัวเองแล้วไม่ต้องไปโคจรให้กับดาวเคราะห์น้อยแต่มันก็โหดร้ายในแบบที่มันต้องระเบิดตัวเองตลอดเวลา แถมมันยังมีจุดมืดในดวงอาทิตย์ ที่เป็น ไม่รู้ใครไปแทงหรือเป็นแผลผมเปรียบเทียบนะ ในนั้น แต่ละบทช่วงหลัง ความยาวของบท กลายเป็นหนึ่งบทยาว2หน้ากระดาษ จากที่บทหนึ่งครึ่งหน้ากระดาษหรือหนึ่งหน้ากระดาษ ก็จะแทบหายใจไม่ออกอยู่แล้วตรงเนี้ย ผมว่า มัน อย่างที่บอกมันเหนือความคาดหมายมันน่าเหลือเชื่อสำหรับเราด้วย จะบอกว่า อย่างที่บอกตอนแรกงานเป็นสิ่งที่เหลือเชื่ออยู่แล้วที่เราจะทำมันได้ ตอนนี้เราเป็นความเหลือเชื่อของตัวเราเองแล้ว ในส่วนของเราอะ แต่ในส่วนของงานการมีชีวิตอยู่ของงานเนี่ย ที่เรามองกลับมาช่วงหนึ่งอะก่อนที่จะไปเขียนเล่มใหม่ เราเห็นแล้วว่า ตอนที่เราอยู่จุดเนี้ยและงานมีชีวิตขณะเดียวกัน เราก็กลายเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้แล้วสำหรับ ช่วงเวลานั้นนะที่เรามองย้อนกลับไป แต่ก่อนหน้านั้นเราเห็นว่าเราเป็นไปไม่ได้หรอกที่เราจะเขียนมันขึ้นมาจนจบเล่มด้วยตัวเองโดยไม่มีทีมมาช่วย ตรงนี้มากกว่าที่ โอเคผมคิดว่าน่าจะพูดได้เต็มปากเรื่องการ เติบโต นึกภาพนักวิจัยอะที่เอา ลูกสิงโตหรือลูกกอริลลามาเลี้ยงอะ พอมันโตขึ้นเรารู้ว่ามันไม่ใช่สัตว์เลี้ยงอะ เราต้องเอาไปปล่อยในป่า ผมว่าถึงจุดนั้นเหมือนกับ เรานำไปปล่อยแล้วครับ ในป่า ไม่รู้สึกด้วยซ้ำว่าเราช่วยเหลือเขา เราจะใช้คำว่าเขานั่นแหละเพราะว่าความผูกพันจากใช้คำว่ามันมาตลอดอะ ในจุดหนึ่งอะ เขาโตแล้วที่เขาจะเรียนรู้หาอาหาร แล้วไปหาฝูงถ้าเขาอยากอยู่ในฝูงอะ ให้เขาไปอยู่ในป่านั้น ภาพสุดท้ายที่ติดตามผมตลอดคือ เสมอไม่ใช่ตลอดเวลาหรอก ตอนที่นักวิจัยเอา เจ้าตัวนั้นอะ ไม่ว่าจะชิมแปนซีหรือ อะไรก็ตามไปปล่อย แล้วสัตว์ตัวนั้นหันหน้ากลับมา ในความพิศวงในการเปิดมิติของการอ่านในตัวมันเอง ในความที่งานเติบโตแล้ว ที่จะ เข้าไปสู่การใช้ชีวิตในสัตว์ป่าอารมณ์สัตว์ป่าเข้ามาก็เข้าไปอยู่ในชั้นหนังสือ อยู่ในเชลฟ์ ไม่ได้นึกถึงศิลปธรหรือซีไรต์หรืออะไรอ่ะคือมันจบแล้วแล้วผมก็ไปทำค้างคาวดูดเลือดต่อแล้วอ่ะ แล้ววันหนึ่ง นักวิจัยคนนั้น กลับเข้าไปในป่า จะเป็นเสือซีต้าหรือเสือดาวตัวนั้นก็ตาม หรือกอริลลาก็ตาม มันจำเราได้ มันมีโค้ดคำหนึ่งอะ จำได้แล้วของใคร ที่บอกว่า หนังสือเล่มหนึ่งอะ จะไม่มีบรรทัดไหนเลยที่ผู้อ่านอ่านแล้ว ประทับใจอะ ถ้ามันไม่สะเทือนใจผู้เขียนเป็นสี่เท่ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ย ผมว่าอุเทนวิธีแล้วก็การตีลังกาแล้วก็การม้วนตัวแล้วก็การ กลับหน้ากลับหลัง ย้อนกลับหรือ การอัดด้วยตัวพยัญชนะ ที่ในงานชุดสละสละฮะ มีแต่พยัญชนะเต็มไปหมดอย่างเช่นหมวกทรงกลม ทั้งหมด สุดท้ายสำหรับผมมันไม่ใช่ผมเลยนะที่จะมามองผมหรือมองอุเทนวิธี รายการมัน ถ้าจะทำต่อ คุณเข้าไปดูกอริลลาตัวนั้นอะที่ไปปล่อยอะเข้าไปดูตัวอามาดิโล เสือดาวตัวนั้นได้เลย มันไม่ใช่จะมามองนักวิจัยอะมันไม่มีนะ ตอนนี้คุณรู้ว่าเสือดาวตัวนั้นอะมัน มีครอบครัวมันเป็นจ่าฝูงมันต้องดูแลใครหรือไม่งั้นก็ ยังโดดเดี่ยวอยู่ในทุ่งหญ้าสวาน่าอะไรก็ตาม ตรงนั้นมากกว่านะวันนั้นที่เราคุยกันวันแรกผมหรือแม้กระทั่งบนเวทีผมรู้สึกว่า ไม่ใช่ตัวรางวัลนะไม่ใช่ชื่อเสียงนะผมพยายามบอกมาตลอดเลย แค่การทำงานมากกว่าฮะ นั่นน่าจะเป็นการส่งต่อ เท่าที่ผมคิดได้ณตอนนี้นะ วันข้างหน้าผมอาจจะคิดได้มากกว่านี้อีกก็ได้